วันนี้ทุกคนวันนี้นะคะก็คือเป็นข่าวดีอะข่าวดีมากๆนะ อย่างที่หลายๆคนติดตามใช่ป่ะว่าพี่เนี่ยกำลังอยากมีลูกใช่ไหมแล้วก็ได้ตัวอ่อนมาได้ลูกผู้หญิงมาห้าคน แต่เราตรวจโครโมโซมมาผิดปกติหมดเลยซึ่งช่วงนั้นเราก็ fail อะเนาะเราก็ผิดหวัง แต่ว่าครั้งนี้ทุกคนเราสำเร็จแล้วทุกคนเราได้ตัวอ่อนที่ตรวจโครโมโซมที่แบบว่าปกติสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยสองคนนะทุกคน
สองคนเลยเหรอ
สองคน
สองคน
ใช่
แฝดเหรอ
เรายังไม่บอกเพศนะ เราให้ทุกคนลุ้น
เออ
เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
คือคุณหมอก็ไม่บอกเพศลูกเราเหมือนกันอาทิตย์หน้าเราจะต้องไปรับตัวอ่อนมา
เออ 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 วันที่สิบสอง
สิบสอง
มกราซึ่งคลิปเนี้ยมันคงย้อนเป็นอดีตไปแล้วอ่ะเออใช่
มกรา เป็น เออเป็นอดีตเนี่ย เราจะไปรับลูกเราที่โรงพยาบาลนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูเหมือนกันนะ
เออ วันนี้เรามาที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไม่แน่ใจว่าที่นี่จะมีของเด็กๆยังไงนะ
ใช่ คือว่าวันนี้มันเป็นความเชื่อว่าไม่น่าจะน่าจะเป็นคนจีนนะ พี่เฟิร์นเนี่ยจะต้องแบบว่ามาซื้อของเล่นแล้วก็ขนม
อืม
เพื่อจะรอรับลูกใส่กระเป๋าเราให้เต็มๆเลยนะเราจะบอกลูกเราว่า ตามแม่กลับมาบ้านนะบ้านนี้มีขนมแล้วก็มีของเล่นแบบเยอะแยะแต่ด้วยความที่ว่าเราอ่ะไม่รู้ว่าลูกเราผู้หญิงผู้ชายถูกปะ
เออ เออ เออ
เราก็จะเลยซื้อของเล่นแบบกลางๆ แล้วอาจจะซื้อของเล่นสองเพศเลยอะไปไปเดี๋ยววันนี้เรากินข้าวก่อนแล้วเรา
อ่ะขอกินข้าวหน่อยเดี๋ยวมีการฝากตัวอ่อนใช่ไหมคือเขาน่าจะงดห้ามให้ทานของดิบปะ
อืมพี่เรากินวันเนี้ยพวกของดิบเนี่ย
อืม
เป็นวันสุดท้ายละ
อืม
หลังจากนี้พี่กินอาหารสุกอย่างเดียวละป้องกันท้องเสียแหละ
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหมอแล้วแต่หมอเขาบอกว่าเออตอนนี้อนุญาตให้กินได้อ่าเราค่อยกลับ
หรือว่าจะไม่ต้องกินเลยจนกว่าจะให้นมลูกอะไรเงี้ยก็แล้วแต่
มาว่ากัน เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวขอกินก่อนได้ไหม
เขามาสปอนเซอร์เราก็ได้นะคะเราชอบกินมาก
เออ <laughs> รู้แล้วแหละถ้าถ่ายขนาดเนี้ยทุกคนรู้แล้วร้านไหน
กิน กินก่อนแล้ว
ถ้าใครรู้ก็ก็บอกเลยอ่ะกินยั่วหน่อย
กินก่อนแล้วค่อยไปซื้อของเล่นให้ลูก
เออระหว่างนี้ก็พี่เฟิร์นดูของเล่นอยู่นะฮะดูว่าเอ๊ะจะให้เขาใช้อันไหนดีที่เขาจะได้กลับมาบ้านซึ่งเราไม่รู้เพศเขาด้วยเนี่ยสิโต๊ะมันใหญ่ไปไหมพี่เฟิร์น
ฮะ
มันต้องแบบประมาณแบบเล็กๆพอดีมืออย่างนี้เปล่า
เนี่ยลูกเอาน้ำมาซุกไงเหมือน
โอ้โหลูก
เหมือนพุงพี่อิง
เขาออกมาตัวแค่นี้เองหรือเปล่าหมอนยังใหญ่กว่าเลย
ไม่เด็กอะนะ
อ่า
บ้าเด็กตัวใหญ่เนาะ
เนี่ยประมาณเนี้ยเล็กๆเขาจะได้หยิบจับได้ในเวลาเขาเกิดมาถูกป่ะนอกจากวันใส่ตัวอ่อนนะเราจะมีเคล็ดถูกป่ะวันที่เขาคลอดเราก็จะเอาตัวเนี้ยไปรับเขาด้วย
ไปให้เขาเหรอ
ใช่
งั้นเอาเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคัดก่อน
เออใช่ใช่
ต้องตัวเลิศตัวเลิศลูกพี่เฟิร์นต้องเลิศต้องเลิศ
ตัวเลิศ ตัวเลิศ
คือลูกพี่ดูอยู่ต้องว้าวอ่ะ
เออเออเออเดี๋ยวเขาเกิดมาปุ๊บรู้เรื่องเขาก็จะมารู้ว่าอ๋อโอ้โหพ่อกับแม่ตั้งใจกันขนาดนี้เลยเหรอให้สมกับการรอคอยหน่อยใช่ไหม
อย่างเงี้ย รอคอยตั้งหลายปี
เออโหเราทำมากันห้าปีได้แล้วป่ะพี่เฟิร์นใช่
ห้าเลยเหรอ โอ้ไม่น่าเชื่อ
แล้วแบบน้องๆเขาคงเบื่อกันแล้วแหละ
เออใช่
บางคนขึ้นมหาลัยกันแล้วบางคนขึ้นมัธยมกันแล้ว
ใช่ คนมีลูกแซงพี่เฟิร์นไปแล้วหลายๆคน
เออใช่ใช่
มันได้ลงมาน่ารักอะ
มันน่ารักจังเลย อ่าได้แล้ว
ได้เนี่ยได้ของยาก
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งจ่ายเงินก่อน ตอนนี้คือกระบวนการของเราเนี่ยมันมาถึงในจุดที่เรากำลังจะเตรียมตัวเอาตัวอ่อนใส่เข้าไปในมดลูกพี่เฟิร์นนะ
เรียกง่ายๆคือจะไปรับลูกกลับบ้าน
อาหารทุกอย่างนะฮะในช่วงที่หลังจากวันที่สิบสองมกราไปปุ๊บเนี่ย
ขอพิเศษนิดนึงอ่ะเพราะว่าเราก็
ขอพิเศษนิดนึงคือเขาเรียกอะไรปลอดฮอร์โมนการเร่งใช่ป่ะ
ใช่ใช่สารพิษปลอดฮอร์โมนบางอย่างอ่ะเราก็ศึกษาหาข้อมูลมาเต็มที่อะเนาะ
ปลอดภัย อืม อืม อันเนี้ยเหรอโหสมัยร้อยไปไลท์เริ่มเริ่มเลยนะ
<laughs> จะได้รู้ว่าได้พ่อแม่พ่อแม่เริ่มทำนี้มาก่อน ลูกน่าจะอยากกินป๊อกกี้อ่ะ
เออ เหรอ
ลูกน่าจะชอบกินแบบนั้นลูกน่าชอบกินทวิตตี้
ถ้างั้นเดี๋ยวเรา อ๋อเหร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 อถ้างั้นเราหาที่มีประโยชน์หน่อยไหมอะ
ไม่เป็นไรขนมเด็กมันกินขนมมันต้องมีประโยชน์แต่มันต้องอร่อยเนาะ
เจอแล้ว ขนมมินเนี่ยน
ถ้ามันกลิ่นนมอ่ะเอาเหอะลูกคงชอบ
ได้
What?
เนี่ยพ่อแม่ชอบคิดแทน
อันนี้อันนี้อันนี้ลูกชอบ
อุ้ยน่ารัก
ลูกชอบมากแม่ชอบมากเด็กๆ
กินตลอดเลย
กินด้วยจอย คือสังเกตว่าเราจะซื้อแบบผู้หญิงผู้ชายอะเพราะเราไม่รู้ว่าลูกเราจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนี่คือเราไม่รู้จริงๆนะทุกคน เอ๊ะพอละ อ่ะเราบอกก่อนว่าครั้งนี้คือเราย้ายโรงพยาบาลทำนะโรงพยาบาลวชิระพยาบาลเนาะเราทำกับอาจารย์สาวินีก็อาจารย์ดูแลดีมากคราวที่แล้วเราทำอีกที่นึงใช่ไหมครั้งนี้ก็คือที่เคยรู้เนาะว่าพี่เนี่ยเป็นพยาบาลเก่าใช่ปะพี่ๆที่โรงพยาบาลเก่ามาทำกับอาจารย์สาวินีเนี่ยได้ลูกหมดเลยทุกคนและเท่าที่รู้มาคือได้เป็นแฝดหมดทุกคนเลยลูกเราทั้งหมดเราได้มาสี่คนนะพี่อิงคุณหมอเขาไม่ได้บอกว่าเพศอะไรเนื่องจากโรงพยาบาลวชิระพยาบาลเนี่ยคือเขาเป็นรัฐบาลใช่ไหม
ครับ
ก็คือด้วยจรรยาบรรณอ่ะเขาจะไม่บอกเพศมันเป็นการชี้ชะตาไงแบบเดี๋ยวบางคนเอาลูกผู้ชายเอาลูกผู้หญิงไม่เอาอะไรเงี้ย
เออ
คือคุณหมอเขาก็ บอกว่าเออคือเดี๋ยววันที่ไปใส่ตัวอ่อนอ่ะซึ่งจะเป็นวันที่สิบสองมกรานี้ใช่ไหมก็คืออาจารย์บอกว่าเดี๋ยวบอกเองหรืออาจารย์จะไม่บอกเราก็ไม่รู้
เออ แต่รู้แต่ว่าเราได้แบบมาสี่ตัวอ่อน
ที่แข็งแรงแต่จริงๆแล้วตรวจโครโมโซมอ่ะที่ปกติได้แค่สองตัว
คราวที่แล้วเนี่ยเราได้มาห้าตัวเป็นผู้หญิงหมดเลยแล้วสุดท้ายคือห้าตัวนั้นน่ะตัวโครโมโซมไม่ผ่านเลยทุกตัวผิดปกติหมดเลยครับเดี๋ยววันที่สิบสองเนี้ยมันจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสิบกว่าวันเพื่อเช็คว่าพี่เฟิร์นเนี่ย
และเป็นผู้
confirm ว่าท้องจริงๆไหม
ใช่ จริงๆ confirm จริงๆ ขอสามเดือน
คลิปนี้น่าจะได้ลงเมษาเลย
เออ ประมาณนั้น เรามาดูของเล่นที่เราจะซื้อมาหลอกล่อลูกเราในวันที่ สิบสอง ดีกว่า คอมเมนต์ลุ้นกันพร้อมๆกับพี่ดีกว่า ว่าเราจะได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะพี่ก็ไม่รู้
พี่อ่ะกำลังคิดว่าอะไรรู้ป่ะวันที่สิบสองอ่ะหมอก็ไม่บอกเหมือนกัน
เออ พี่ก็ว่าไม่บอก จริงๆแล้วอ่ะ พี่อ่ะอยากซื้อพวก แอล โอ แอล Barbie
อืม
ถ้าเป็นของลูกผู้หญิงใช่ป่ะ ถ้าผู้ชายพี่อยากจะซื้อรถซื้ออะไรให้ลูกอะไรเงี้ย
อืม อืม
ด้วยความที่สนองนิดไง แต่มาคิดทีเอ๊ะ
อืม
ถ้าแบบอันเนี้ยพี่อิงบอกว่าวันที่เขาคลอดจริงๆอ่ะ เราจะเอาตัวเนี้ยไปวางหัวเตียงแบบเอามาเอาแล้วนี่ไงอะไรซื้อมาเป็นสีฟ้าและสีชมพูจะได้มาถึงปุ๊บจะได้ใช้เลยเนาะ
อืม ก็ออร์แกนิกนะออร์แกนิก
แล้วก็
อันนี้คือเขาบอกว่าเอาไว้กอดกอดเนาะ
ไม่ไว้ดุ๊กดิ๊ก
จับจับ ดุงดิ้ง
แล้วก็ Kinder Joy วันไปใส่ตัวอ่อนเนี่ยจะได้ดูนะ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแหละ
อันนี้คงให้ลูกตอนตอนออกออกมาน่าจะให้ดูเฉยๆ
ไม่เดี๋ยวแม่กินแทน
เออกินแทน
แล้วก็พี่ชอบ เฮ้ยมันเป็นขนมล้ำล้ำค่าสมัยพี่เด็กๆมากเลยนะ มีสองอันพอดีอ่ะ เผื่อเนี่ยลูกโต อันนี้คือเก็บมานี่ลูกดูได้เลยนะ ว่าพ่อกับแม่นี่เตรียมตัวขนาดนี้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน คอมเมนต์กันเยอะๆนะ คอมเมนต์ทาย คอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีว่า ว่าพี่จะได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วเราจะสำเร็จไหม แต่ขอให้สำเร็จ ขอให้ภายในขอ
สาธุสาธุติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะมาอัปเดตกันตลอดนะฮะ
ใช่ เออ เป็นกำลังใจให้เรื่อยๆเลยนะ